Frame rate ที่ได้ครับผมสองร้อยเฟรมบวกลบ โอ้ยเยอะจังวะ ออกมานั่นหรือปะ โอ้โห โหเก็บสองเก็บสอง เอ๊ะแล้วเพื่อนมันทำอะไรอยู่วะเนี่ยฮะ ฉันล่อไปสามตัวแล้วเนี่ย เอาละเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาทดสอบกับ จี ที เอ วี ไฟว์ เอ็ม กันเลยนะครับ คนในประเทศตอนนี้ก็มี หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนโอ้โหแบบว่าจุกๆเลยนะครับประเทศนี้ก็เป็นประเทศที่ใหญ่เลยนะครับ กับ Private City อ่ะมาดู Setting นะครับเน้นปั่น frame rate กราฟิกก็ปรับเป็น normal นะครับปิดเงา นี่ frame rate ที่ได้ครับผมสองร้อย เฟรมบวกลบนะครับ ซี พี ยู ใช้งานประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอุณหภูมิ ซี พี ยู ห้องพัดลมอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด องศาถือว่าเย็นๆเลยนะครับ การ์ดจอก็อุณหภูมิ ห้าสิบสี่ องศาการ์ดจอใช้งานประมาณ สี่สิบ องศาครับเฮ้ยเจอเพื่อนว่ะ ทำไมเดี๋ยวเราต้องไปหา ชุดใหม่แล้วชุดเราขามันโผล่ว่ะ <laughs> ตัวแรมครับผม ใช้งานประมาณ สิบหก สิบเจ็ด กิกเท่านั้นเอ้ยชุดนี้ก็น่ารักว่ะเออเดี๋ยวไปหาเปลี่ยนชุดบ้างดีกว่าชุดเราบักบักตรงขาว่ะ นะครับ ได้ได้ลื่นหายห่วงเลยครับผมสองร้อยเฟรมโหสบายสบาย อาจจะเราลองเปิดเงากันดูบ้างครับ เงา normal เนาะ โอเคโอ้ภาพสวยขึ้นเยอะเลยครับปรับเป็นเงา normal นะครับ frame rate ก็ยังคงอยู่ที่ประมาณสองร้อยเฟรมนะครับ นี่โอ้โหเรียกว่า เล่นลื่น แน่นอน ครับเข้ามาข้างใน ยังไง หายห่วงครับผม เล่นเกมลื่น ชิวๆเลยเดี๋ยวเราไปข้างนอกกันสักหน่อย ฟึบ โอ้ตอนนี้คนก็เยอะเหมือนกันครับ ตอนนี้เขาเลี้ยงอะไรใครรู้บอกแอดป๊อกหน่อย นะครับเล่นลื่นแทบไม่สะดุดเลยนะ นี่เจอน้องหมีด้วย โอ้เก้าอี้เขาดูเท่จริง ซี พี ยู ทำงานชิวๆผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกับ สิบสี่ core ยี่สิบ thread สบายสบาย อ่ะกลับเข้าไป channel หนึ่งเหมือนเดิมปุ๊บคนก็พรึบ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 นี่ โอเคประมาณนี้เลยครับเอาอยู่ทุกเกม แน่นอนเดี๋ยวแอดป๊อกไป test เกมอื่นก่อนนะครับเดี๋ยว เอาลง TikTok ด้วยนะครับก็ฝากไปติดตามช่อง adpok ใน TikTok ด้วยนะครับก็ชื่อ adpok ชื่อเดียวกับ YouTube เลยนะครับ โอเคไปกัน แล้วก็มาต่อเกม Delta Force กันเลยนะครับ Setting ก็ปรับเป็น Full เอช ดี ปรับสุดนะครับ Ultimate ดี แอล เอส ปรับโหมด Balance นะครับเปิด Frame Gen Frame rate ที่ได้ครับผมสองร้อยเฟรมการ์ดจอทำงานเต็มที่ครับ ซี พี ยู ใช้งาน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับอุณหภูมิ ซี พี ยู ที่ ห้าสิบแปด ห้าสิบห้า องศา เย็นเจี๊ยบ clock speed วิ่งที่ ห้าจุดหนึ่ง ครับผมแรงๆ โอ้ภาพสวยมากครับทุกคน โอ๊ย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  อืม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  ไหนวะ โอ้ยเยอะจังวะ ออกมานั่นหรือปะ โอ้โห โอ้เก็บสองเก็บสอง หูวิ่งหูวิ่งอุ้ยเกือบตาย ชาร์จก่อนชาร์จก่อน ยิงอะไรวะเนี่ย โอ้หัวแตกน้อง โอ้ยระเบิดระเบิด โอ้ยอื้อหือ ขิดเลย จ๊ะเอ๋ คมทุกดอก ปิดไฟฉายไงวะ หึ อะไรวะนะ โอ้เยอะเกินไม่รู้ยิงตัวไหน อืออ่ะโอเคผมประมาณนี้เลย มาต่อกับ พับจี เลยครับโอ้โห frame rate เกือบสามร้อยเฟรม น่าจะมีแต่สามร้อยแหละนะครับ มาดู setting กันครับ ซึ่งก็ Full เอช ดี นะครับทุกอย่าง Very Low ครับสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบเฟรม ซี พี ยู ใช้งาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การ์ดจอก็รัน สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิก็ตามที่เห็นเลยครับ เดี๋ยวเราปรับเป็น Tech to Ultra View Distance Ultra ดูนะครับ โอ๊ยโอ๊ย ไหนวะ โอ๊ยระเบิด เดี๋ยวแก้ปวดลดไข้ก่อน เอ้ามียาใหญ่อยู่ตัวนี้ เออเออ เอาขีดสองเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไหนวะ บอทปะเนี่ย เอ๊ะแล้วเพื่อนมันทำอะไรอยู่วะเนี่ยฮะ ฉันล่อไปสามตัวแล้วเนี่ย อ่ะโอเคประมาณนี้เลยครับทุกคนสนใจสำหรับคอมทัก เพจทักไลน์มาเลยนะครับผมขอทุกชิ้นมือหนึ่งนะครับดูวิดีโอโปรแกรมเกมพร้อมใช้ส่งฟรีมีปลายทางครับ